ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมนะครับ เป็น skin ฟลอเรนติโนฟรีนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าที่กิจกรรมนะครับ โอเค นี่นะครับ บรรทัดที่ 3 นะครับเซเว่นมาแล้ว skin ฟรี skin สุด limited เซเว่นนะครับ เป็น skin อุลตร้าแมนเซเว่นนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือนี่นะครับ ดาบนะครับ แล้วก็ปอกดาบ แล้วก็อะไรเนี่ย เข่าอุลตร้าแมนหรือว่า เป็นเข่าของอุลตร้าแมนนะ ซักเกอร์ แล้วก็หูฟังแว่นตา ซึ่งไอ้พวกหูฟังแว่นตาเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วครับ แบบเรามากดตรงนี้เนี่ย เช็คชื่อเนี่ยแล้วก็ได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย แต่สิ่งที่ได้ยากก็คือ 3 อันนี้นะครับ ก็คือนี่นะครับ เราต้องใส่โค้ดนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ เรากดตรงชิ้นส่วนฟรีนะครับ นี่นะครับ ใครที่มีอะไรก็ คือผมยังไม่มีไอ้3อันนี้นะครับ ขาดเยอะมากเลย บางคนก็อาจจะมีนะ 3 อันนี้ บางคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีมากอ่ะ บางคนก็อาจจะมีอันนี้ก็ได้ ก็อย่าลืมมาแชร์โค้ดกันนะครับ นี่คือโค้ดของผมนะครับ นี่นะครับ แว่นตานะครับ ก็อย่าลืมมาแชร์โค้ดให้กันด้วยนะครับ เอาโค้ดผมไปกรอกได้นะ แว่นตาเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ให้นะครับ <coughs> เข้าตรงไหน เข้าตรงนี้ เนี่ยครับก็อย่าลืมแชร์โค้ดแบ่งให้ผมด้วยนะครับ คือแบบอยากได้อะ ขอบคุณครับ